สวัสดีค่ะ พบกับช่องอาโป Channel วันนี้เราจะมาไปสวนสัตว์แล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะครับ
วันนี้ป้าขานจะพาไปสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กับน้องอโป
พี่
ใบบุญและก็พี่กัปตัน ไปกันเลย
อันนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะครับ
ก่อนออกเดินทางนะคะทุกคนเด็กข้างหลังก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยอย่างนี้นะ ตอนนี้เด็กทั้งสามรัดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมออกเดินทางได้เลย เย้
เมื่อกี้มีคนขอสามชาติ ใช่
เมื่อกี้ระหว่างขี่รถมามีคนขอสามชาติป้าขานด้วยป้าขานก็เลยบีบแต่ให้นะทุกคน
ปีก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 
ตอนนี้เราถึงน้ำพองแล้วนะคะทุกคน เด็กๆหลับหมดแล้ว สวนสัตว์ขอนแก่นจากบ้านเราประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วนะคะทุกคน พอทุกคนเห็นป้ายแล้วนะคะ ก็จะขี่เข้าไปด้านในอีกนะคะ
กี้หลับไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เด็กๆตื่นแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เด็กหลับนะ อีกห้ากิโลนะคะจากป้ายสวนสัตว์เมื่อกี้แล้วก็ขี่เข้ามาด้านในอีกห้ากิโลนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน วันนี้เราจะกินไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ เป็นไก่ย่างที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะ
วันนี้เราพาพี่กัปตันมากินด้วย
มีรางรถไฟด้วยนะคะทุกคนถึงแล้วร้านกับข้าวเรานะโอ้โหมีชิงช้าให้เด็กเล่นด้วย
ตอนนี้เราอยู่ร้านกับข้าวแล้วนะครับแล้วเราก็เจอฝรั่งด้วย
วันนี้เป็นวันที่สิบสามสิงหานะคะ เป็นวันหยุด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวนสัตว์
วันนี้วันหยุดนะคะทุกคนรถติดมาก ตอนนี้คือเรารอที่จะเข้าไปจ่ายตังค์นะคะ เป็นด่านทางเข้านะ ตอนนี้ใกล้ถึงคิวเราแล้วนะทุกคน
นี่ไงฮิปโป สิงโต แล้วก็กวาง
เด็กสามผู้ใหญ่สอง
ผู้ใหญ่สอง
เด็กคน เด็กคนละเท่าไหร่
เป็นผู้ใหญ่สองเด็กสองสองร้อยเก้าสิบค่ะ เด็กคนละยี่สิบค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เด็กยี่สิบ
บัตรจอดรถห้าสิบ
ทุกคนคะราคาตั๋วนะคะ เด็กคนละยี่สิบผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เขาคิดค่าจอดรถคันละห้าสิบบาทนะคะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคนงูอยู่ในลูก
งูด้านหลัง
พอจ่ายเงินแล้วก็ขี่รถเข้ามาเลยนะคะนี่นะ เข้ามาแล้วก็หาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้มาถึงสวนสัตว์แล้วนะคะครับหลังจากที่ทำสูหลังจากที่ดูสวนสัตว์ไปแล้วก็จะไปเล่นน้ำกัน
เอาไปดูกันยังไม่ได้ดูเลย
เราไปดูกันนะครับ ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปเช่ารถกอล์ฟนะคะ พอเดินเข้ามาด้านในนะคะ ซ้ายมือจะเป็นอาคารโดมอย่างนี้นะทุกคนสามารถที่จะ ขึ้นรถไฟก็ได้ หรือว่าจะเช่ารถกอล์ฟก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเดินเข้ามาตรงนี้ รถกอล์ฟจะว่างสำหรับเราไหมเรามาดูกัน โอ้โห คนเยอะมากทุกคน มีรถรับส่งสุดทางเลย ตลอดทางเลยนะคะ วันนี้ป้าขานมีลูกสามคนนะคะ ต้องจับมือกันไว้ รถกอล์ฟสามร้อยต่อชั่วโมงนะคะ
ที่เหลือนักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะคะ ตอนนี้รถกอล์ฟปิดรับคิวแล้วนะคะ
และเราเป็นคิวรองสุดท้ายนะคะ เขาเกือบปิดรับแล้ว ตอนนี้รถกอล์ฟชั่วโมงละสามร้อยนะคะ ทุกคนแต่ว่าต้องได้รอประมาณห้าสิบนาที คือเขาปิดรับที่ห้าสิบคิวนะวันนี้แล้วบ้านเราอ่ะเป็นคิวที่สี่สิบเก้าพอดีเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังต่อแถวขึ้นรถไฟรางนะคะ นี่แถวยาวมากทุกคน ตอนนี้รถกอล์ฟปิดรับแล้วไม่รับเลยนะทุกคน ตอนนี้เพิ่งถึงคิวที่ยี่สิบห้าซึ่งเราคิวที่สี่สิบเก้านะคะ คันที่ยี่สิบหกมาเร็วทุกคน คันเราอ่ะคันที่สี่สิบเก้าไง คันละหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงละสามร้อยบาทนะคะรถกอล์ฟ ตอนนี้เรากำลังยืนรอรถรางอย่างร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้เริ่มเริ่มจะมี
เริ่มเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วค่ะตอนนี้
มาเร็วมาเร็วเอาบัวมานี่เรา
นี่นะคะเราจะไปคันนี้ น้องอโปเดินลูก
ก็กำลังออก
นะครับฝั่งขวามือครับ
นกฟลามิงโก้
ทางขวามือนี่เป็นไฮยีน่าครับ
ทุกคนคะก็คือเมื่อกี้เราไปนั่งรถรางมาแล้วใช่ไหมเรานั่งรอบสวนสัตว์เลยแบบไม่ลงที่ไหนเลยนะคะ แล้วก็นั่งกลับมา ยันตรงที่ขึ้นที่จอดรถที่เดิมเมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้เรามานั่งรอรถกอล์ฟนะคะ เราได้คิวที่สี่สิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ เพิ่งถึงคิวที่สี่สิบ อีกเก้าคิว อันนี้จะเป็นรถกอล์ฟนะคะ จะมีสี่ที่นั่งห้าที่นั่งหกที่นั่งแล้วก็รถ วี ไอ พี สิบที่นั่งนะคะ นี่ แล้วเขาจะบอกหมดเลยนะคะว่าผู้ใหญ่กี่คนเด็กกี่คน ถึงคิวเราแล้วนะทุกคน ก็คือรถกอล์ฟชั่วโมงละสามร้อยนะคะ ค่ามัดจำสองร้อยนะ นี่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเลทสิบนาทีนะคะ ไปจนถึงครึ่งชั่วโมงคิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน นี่นะ รถเราคันเบอร์หกสิบนะทุกคน เย้ เป็นป้าขานขับรถนะคะ โอ้ โอ้
อ้าวมองหาเห็นไหมพี่พี่กัปตันมองกล้องอยู่นะ
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้านะคะ
โอ้ป้าคัน โอ้
ดีนะปัว
โอเคครับ
ป้าคันยังซิ่งอ่ะทุกคน
นี่ยังกับแลมโบอีก เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนี่คือสัตว์อะไรอ่ะ นั่นคือสุนัขจิ้งจอก
อันนี้คือสุนัขจิ้งจอกนะคะทุกคนโอ้โหดูสิ สุนัขจิ้งจอกอยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงจอดดูก่อนแป๊บนึง
อันนี้คือนกฟลามิงโก้นะทุกคน นกฟลามิงโก้ของจริงไม่ได้สีชมพูเหมือนในการ์ตูนเลยนะทุกคนนี่นะ
เร็วๆคันข้างหน้ามาแล้วนั่นเหมือนรถเรามีปัญหา
ตรงนั้นเป็นกรงไฮยีน่านะคะทุกคนไฮยีน่าน่าจะนอนอยู่นะตอนนี้เพราะว่าไม่เจอเลยอ่ะ อันนี้คือหมีนะคะทุกคนโอ้โหหมีดำนะโยนอย่าให้โดนหัวมันนะลูก เดี๋ยวพี่บุญกับน้องอโปจะให้อาหารนะคะเฮ้ยนี่ไงอ่ะพี่กับตันโยนเร็ว
กลัวโยนมันโดน
โปโยนนะโปโยนไปโยนไป
อย่าอย่าโยนโดนน้องนะลูกนะ ตอนนี้เราก็มาถึงนกกาบบัวแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือนกกาบบัวนะคะ อายุไขเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยนะทุกคนส่วนอาหารก็คือปูปลากบแล้วก็เขียดนะคะโอ้โหปีกน้องใหญ่มากนะทุกคนเวลาน้องบินนะ
เหมือนอีกาเลยอะแม่
โหน้องตัวใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้ แล้วต่อไปนี้นะคะจะเป็นอาณาจักรนกนะคะ โอ้โหนกแก้วเฮ้ยสวย
โอ้สวยเหมือนเกมไมน์คราฟเลย
โอ้นกแก้ว โอ้โอ้นี่นกอะไรเนี่ย
นกนกไก่ยาง เออให้ไปอ่ะ
อันนี้นกพิราบหนอนวิกตอเรียนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จอดรถกอล์ฟแล้วนะคะแล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าไปดูลิงนะทุกคน ก็คือแนะนำเลยนะคะถ้าใครที่จะมานำหมวกนำร่มมาด้วยก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีหมวกไม่มีร่มที่นี่มีขายนะนี่อันนี้จะเป็นด้านในนะคะเราไปกันเลย อันนี้คืออาณาจักรนอนมังกี้ โหดูเขาหยอกกันนะทุกคนเห็นหรือเปล่า
ห้ามให้ลิงมาจับมือเพราะว่าโควิด
นอนน่าจะขี้เกียจนะทุกคนนอนน่าจะง่วงนอนนะคะ อันนี้คืออุลังอุตังนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนตรงนี้มีน้ำตกด้วยสวยมาก อันนี้คือลิงตูดแดงนะคะทุกคน ทุกคนคะ อันนี้หนูยักษ์ใช่ไหมพี่บุญ
ใช่
โอ้โหหนูอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทุกคน โอ้ยขนคิงลุกค่ะ สถานีต่อไปนะคะสถานีคนชอบแรดนะทุกคน
เดี๋ยวผมแจ้งคำหนึ่งก็ได้
โอ้โหแรดตัวใหญ่มาก ต่อไปเป็นอาณาจักรสิงโตนะคะ อุ้ยนั่นไงทุกคนเห็นหรือเปล่า
สวัสดี
โอ้นอนนอนอยู่นะคะ ไอ้เต้าสิงโต
ไอ้ตาสิงโต
โอ้เรามาเสียงดังจนนอนตื่นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน อันนี้คือสถานีกวางนะคะทุกคน เก้งแดง มีเก้งแดง มีเก้งเผือกนะคะ อุ้ยนั่นไงเก้งเก้งเผือกทุกคนเห็นเปล่า
ตอนนี้ไม่เหมือนอะไรแล้วมันขี้มันนี่แหละ
ขึ้นรถ
โอ้นอนไม่กลัวคนเลยนะ
บ๊ายบายอยากจับอ่ะ มันไม่ให้จับ ทำไม ทำไมเขาจับได้อ่ะ
ต่อไปนี้เราจะไปดูเสือกันนะทุกคน เฮ้ยทุกคน เราเห็นแล้วนะคะ
เสือสวัสดีเสือ
โอ้โห เห็นใกล้ๆเลยอะ
ระวังมันพังกระจกมานะแม่
โอ้โห
มองมาหาเรื่อง
หุยทุกคน อันนี้คือเสือโคร่งอินโดจีนนะคะ เสือตัวนี้เรานำมาจากสวนสัตว์สงขลานะทุกคนนำมาไว้ที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ โอ้โห น้องมองมาที่เราอ่ะทุกคน โอ้โห อันนี้คือจระเข้น้ำจืดนะคะ ทุกคน โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ยขนลุก
จระเข้น้ำจืด
จระเข้น้ำจืดนะคะ อันนี้เมียแคสนะทุกคน
มันทำอะไรกัน
เออ มันทำอะไรกันสามตัว ต่อมานะคะ สถานีฮิปโปนะคะ ทุกคนน้องอยู่ในน้ำนี่นะคะ เรามีเวลาเช่ารถกอล์ฟแค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งตอนนี้ใกล้หนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนคือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้นะคะบ่ายสามห้าสิบห้านะเราเอารถกอล์ฟมาคืนพอดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้า late มาสิบนาทีโดนค่าปรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กนะคะ คือหินล้านปีโหทุกคนเห็นสกายวอล์กด้านบนไหมคะ นี่ทุกคนมียีราฟกับม้าลายนะคะ โอ้โห ยีราฟคอยาวมากทุกคน โห
หนูอยากไปเอานกไข่นกกระจอกเทศมันรวมตัวกัน อยู่ด้วยกันหมดเลย
มีนกกระจอกเทศด้วยแล้วก็มีม้าลายด้วยอ๋อสัตว์ทั้งสามชนิดนี้อยู่ด้วยกันเลยนะคะทุกคนสัตว์ทั้งสามชนิดนี้อยู่ด้วยกันเลยนะคะ
หนูอยากป้อนอาหาร
โหยีราฟตัวนี้สูงมาก
เฮ้ยมันเอาหอมด้วย เอ้ยไปขอแล้วแบบลูกขอ
โอ้โห ทุกคนลิ้นยีราฟยาวมาก
ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางไดโนเสาร์ที่หยุดเวลาได้
โอ้โหดูท่าไดโนเสาร์ยิ้มให้เรา
ตอนเลยไปโดนอะไรอ่ะ ให้ไปก่อนนะ
โอ้โห
ตัวน้ำแม่อยู่นี่
โอ้โห ตัวใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ หินล้านปี unseen หินล้านปีอยู่ตรงนี้นะทุกคน หลังจากที่ดูไดโนเสาร์เสร็จนะคะ ก็มีช้างอยู่ฝั่งตรงข้ามไดโนเสาร์เลยทุกคน วันนี้เราจะไปดูช้างกันต่อนะคะ ช้างเอเชียนะคะ ทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่มาก ช้างเอเชียตัวนี้นะคะ เวลาผสมพันธุ์นะคะ จะตั้งท้องนาน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เดือนเลยนะทุกคน แล้วก็ช้างหนึ่งตัวนะคะ สามารถมีลูกได้แค่ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นนะทุกคน โอ้โห อายุขัยของช้างนะคะ สี่สิบถึงเจ็ดสิบแปด ปีกันเลยทีเดียว ส่วนอาหารนะคะ จะเป็นไผ่ จะเป็นหญ้าพันลำต้นสูง หรือว่าเถาวัลย์ก็ได้นะคะสำหรับช้างเอเชียตัวนี้นะ แล้วก็พื้นที่กระจายพันธุ์นะคะ พบได้ในอินเดียศรีลังกา บังคลาเทศ ลาว กัมพูชา มาเลเซียนะคะทุกคน หรือเนปาลด้วย โอ้โห ดูเด็กๆให้อาหาร
ไปแล้วแม่
เสร็จแล้วนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วนะคะสำหรับมาที่สวนสัตว์ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอาโปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย